คนเราเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย หมอเป็นที่พึ่งสุดท้ายก่อนลมหายใจเฮือกสุดท้ายจะมาถึง ไม่ว่าจะเป็นผู้ดีหรือผู้ไพร่ วีรบุรุษหรือมหาโจร เพราะต่างปรารถนาอยากมีชีวิตอยู่เหมือนกันทั้งนั้น ไหมฝาเองก็เหมือนกัน นับนาทีรอการมาของหมออย่างกระวนกระวาย บางคราวคิดว่า เสือใหม่คงจะไม่ไปตามมาหรอก เพราะเสือใหม่ไม่ได้รักไหมฝาเลย เสือใหม่คงจะถือโอกาสปล่อยให้เธอตายไปให้ผลหูผลตาเสียมากกว่า คิดอย่างนั้นแล้วไหมฝาก็ร้องไห้ แต่เกิดทิฏฐิมานะจะไม่ยอมตายเป็นอันขาด จะอดทนจนกว่าเลือดจะหยุด เดี๋ยวจะพยายามไปหาหมอเอง กระทั่งดาวไถเพิ่งจะเคลื่อนมาตรงศีรษะ เสียงหวดเขาควายลอยมาจากชายทุ่ง ทำลายความเงียบในยามดึกสงัด อีไหมกำลังเคลิ้มหลับ ผวาตื่นหลองอย่างตื่นเต้น เสือใหม่มาแล้ว เสียงของอีไหมกระเซาเพราะอ่อนแรง เงี่ยหูสดับเหมือนจะไม่แน่ใจ เสียงบูดลอยข้ามฝามาจริงๆดังเหมือนบอกหญิงสาวอย่างอาทรว่า อีไหมเอ๋ยเสือใหม่มาแล้ว กลับมาหาเมียรักของผัว ผัวเอาหมอมาด้วย อีไหมอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ ความดีใจทำให้อีไหมคิดไปเอง เจ้ายามคอยเหตุที่นั่งซุ่มอยู่ตรงกองไฟ เดินมาบอกเสียงแจ่มใส ด้วยความดีใจเช่นกัน เจ้านายเห็นจะมาแล้วเหรอครับนายผู้หญิง ฉันได้ยินแล้วฉันคงจะไม่ตายแล้วสินะ อีไหมพูดเหมือนเผลอหรือด้วยความกลัวที่จับขั้วหัวใจ แต่เสียงหัวเราะเบาๆทำให้เข้าใจว่า เธอรู้สึกโล่งอกแล้ว นายผู้ชายมาแล้วไม่ตายหรอกครับนาย หมอนั่นพูดด้วยความจงรักภักดี ฉันใจไม่ดีเลยมองทางไหนไม่มีใครสักคนพอจะพึ่งได้ หน้าดำปี้ๆทั้งนั้น หมอนั่นหัวเราะฮือๆเดินไปขวาเขาควายขึ้นมาสอดใส่ปาก แงนหน้าขึ้นฝาเหลียวเป่าเขา พรมนิ้วลงที่รูเสียงดังหลุยหลุยและเลี้ยวไปในวางฝา เป็นเสียงบอกให้เร่งมาเร็วๆ ผู้รอคอยกำลังตั้งตาคอยอยู่ใจจะขาดแล้ว เสียงเขาควายหอนตอบมาอย่างเร่งหลอน บอกให้รู้อยากจะเหาะมาให้ทันใจ แต่ทำไม่ได้ ทำได้เท่าที่ทำอยู่นี้ อีกไม่เท่าไหร่จะมาถึงแล้ว อีไหมกัดฟันสู้กับความเจ็บปวดโดยไม่ปริปาก ชีวิตของเสือหลายเป็นอย่างไร เป็นที่รู้อยู่แก่ใจ จะหาความสะดวกสบายไม่ได้เลย จะต้องแอบแฝงซ่อนเร้นเพื่อไม่ให้แพร่งพรายไปถึงหูคนอื่น อีไหมจึงไม่ตีโพยตีพาย เพราะสมัครใจเองจะมาอยู่อย่างนี้ เธอไม่คิดจะโทษใครผู้ใดทั้งสิ้น มันเป็นชะตากรรมของตัวเอง เธอลิขิตมันเอง เพราะฉะนั้นจะต้องกล้าผจญไม่ว่ากับสิ่งใดทั้งสิ้น อีไหมคิดไปไกลๆตัวเอง กระทั่งเสือใหม่พาหมอเข้ามาในกระท่อมที่พัก เป็นกระท่อมมุงด้วยหญ้าคา มีทางเข้าด้านเดียว ด้านข้าง และด้านหลังปิดมิดชิด ถ้าไม่สังเกตจะไม่มีโอกาสรู้เลยว่ามันเป็นกระท่อมเล้นลับ อาศัยแสงตะเกียงภายในกระท่อมนายแพทย์หนุ่ม เดินตามหลังเสือใหม่เข้าไป เสือใหม่โบกมือไม่ให้หญิงสาวเคลื่อนไหว อยู่เฉยๆเดี๋ยวคุณหมอจะตรวจอาการให้หรอก แล้วเขาผายมือเฉือเชิญให้หมอทำการตรวจอาการคนไข้ คุณออกไปอยู่ข้างนอก ผมจะอยู่กับคนไข้ตามลำพัง หมอบอกเสียงห้วนๆ ต้องอย่างนั้นด้วยหรือหมอ ผมเป็นห่วงเมียผม ผมอยากจะ อย่าถ่วงนวงเหนี่ยวเวลาเลยนะพูดอะไรให้เชื่อกันมั่ง หมอดุ ไม่เดินออกจากกระท่อมมาสู่เบื้องนอก โดยไม่เสียเวลาซักถามอะไรอีก เขาสูดอากาศเข้าปอด แล้วดึงบุหรี่ออกมาจุดสูบฆ่าเวลา หูคอยเงี่ยฟังหมอซักถามคนไข้ ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง คุณทำอะไรให้เลือดตก หมอถาม ตกช้างค่ะ อีไหมตอบ กี่วันมาแล้ว สามค่ะ สามวันกับวันนี้ หมออยากให้คุณไปโรงพยาบาลจะได้ใช้เครื่องมือดีๆตรวจ จะไปได้ยังไงคะ ขี่ช้างไปถึงอำเภอท่าตูมแล้วหมอจะหารถเข้าเมืองให้ เป็นคนไข้ของหมอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงเสียใหม่ คงไม่มีใครจำได้หรอก เสือใหม่ว่าไงคะคุณหมอเขาจะยอมไหม ยังไม่ได้พูดกันเรื่องนี้เพราะยังไม่รู้อาการไข้ เดี๋ยวนี้รู้หรือยังคะ พอจะรู้บ้างแล้วจึงอยากแนะนำให้ไปโรงพยาบาล เออ ผมจะออกไปปรึกษาเขาดู อ๋อ ผมฉีดยาให้คุณสักเข็มก่อน นายแพทย์หนุ่มจัดการฉีดยาให้ไหมฝาแล้วออกจากกระท่อมมาพบเสือใหม่ เล่าอาการของไหมฝาให้เสือใหม่ฟัง แล้วบอกว่า ถ้าตัดสินใจช้าอาจจะตายทั้งแม่ทั้งลูก ถ้าไปถึงโรงพยาบาลทันเวลา ลูกอาจไม่เป็นอะไรมาก เพราะเรามีเครื่องมือมีคนและมียาตรงตามที่เราต้องการ เราเออ ผมกับเมียเป็นใครหมอก็รู้แล้วจะเข้าไปในเมืองได้ยังไง หมอบอกแผนการของเขาให้เสือใหม่ทราบ แล้วแถมถ่ายว่า ไม่มีใครปิปากพูดหรอกถ้าไม่ประกาศว่าตัวเองเป็นใคร อย่าลืมว่าเพื่อนของไหมฝาเป็นพยาบาลก็มีนะครับ อาจจะคาบข่าวออกไปนอกโรงพยาบาลก็ได้ ถ้าอย่างนั้นคุณจะมาโทษหมอไม่ได้ถ้าลูกเมียของคุณเป็นอะไรไป หมอว่า หมอไม่มีทางช่วยเลยเหรือครับ เสี่ยงมากเหมือนหว่านแหลงในหนองน้ำ ไม่แน่ว่าจะได้ปลาหรือไม่ หรืออาจจะไม่มีปลาเลย หมายความว่าผมไม่มีทางเลือก ใช่ผมฉีดยาบำรุงหัวใจให้เข็มหนึ่งก่อน อีกสักครู่ผมจะให้ยาห้ามเลือด หลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเราจะต้องออกเดินทาง กลับทางเดิมได้ไหม เสือใหม่ถาม ทางไหนก็ได้ที่จะช่วยให้ถึงโรงพยาบาลเร็วที่สุด ต้องเข้าหมู่บ้านแถวแถวใกล้ถนน มัวไปอำเภอท่าตูมเสียเวลาแย่ เวลานี้เราอยู่ค่อนตะวันออกบ้านเฉนียง บ้านไหนไม่สำคัญหารถให้ได้เป็นดีทั้งนั้น ต้องปลุกคนทั้งกลางดึกสิหมอ ได้ข่าวว่ามีคนรักมากไม่ใช่หรือแค่อาศัยรถยามเจ็บไข้ได้ป่วยจะอะไรนักเชียว ตกลงครับหมอ แต่บอกเสียก่อนนะถ้าเมียผมถูกตำรวจเอาตัวไปเข้าห้องขังจะมีเรื่องใหญ่ อาจจะเดือดร้อนกันหลายคน ไอ้นั่นเป็นเรื่องทีหลัง อาจจะเป็นเรื่องจ้อย ถ้าเมียคุณกับลูกในท้องไม่ตาย งั้นหมอไปทำหน้าที่ของหมอ ผมจะเตรียมช้างหวายออกเดินทาง เดินแล้วให้คนแบกคานหามไม่ดีหรือ คนเดินจะสู้ช้างเดินได้เมื่อไหร่ ก้าวช้างก้าวเดียวคนตั้งกี่ก้าว ถ้าเร่งให้เดินเร็วๆหมอไม่ต้องห่วงชั่วโมงกว่าๆอาจจะถึงถนนใหญ่ ได้อย่างนั้นก็ดี เดี๋ยวจะเหมือนตอนขามา กว่าจะมาถึงกี่ชั่วโมง ควานช้างคนนี้ไม่ชำนาญทาง ตานี้แหละผมจะเอาคนชำนาญทางและชำนาญป่า รับรองจะไม่เหมือนตอนขามาเป็นอันขาด หมอเดินกลับเข้ากระท่อมไป และถามคนไข้อย่างยิ้มแย้ม ค่อยสบายขึ้นบ้างไหมนางเอก รู้สึกโล่งอก หายใจสบายขึ้น อีกหน่อยจะสบาย ขอให้ทำใจดีๆไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น คุณใหม่ว่ายังไงคะจะให้ไปโรงพยาบาลหรือเปล่าคะ ให้ไปสิและอย่างเต็มใจด้วย แล้วตำรวจ ผมบอกแล้วไงอย่าคิดอะไร ผมตกลงกับปลัดเขาแล้ว ถ้าไม่เป็นไปตามตกลงปลัดเขาเล่นงานผมเอง เหรอคะ ผมถึงว่าอย่าคิดอะไรมากเลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหมอกับปลัดเขาดีกว่า ขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะดิฉันคงไม่ตายแล้วสิคะ คุณหมอพยักหน้าแล้วบอกว่า คุณหลับเอาแรงเสียเถอะ อีกไม่ช้าเราจะออกเดินทางกันแล้ว คุณเตือนผมจะให้ยาห้ามเลือด แล้วต่อจากนั้นเราจะออกเดินทาง หญิงสาวหลับตาลงอย่างว่าง่าย และหมอกลับออกจากกระท่อมมานั่งที่ขอนไม้กับเสือใหม่ พูดคุยกันเบาๆผมไม่ต้องไปในเมืองด้วยใช่ไหมครับหมอ คิดว่าเป็นการดีที่สุดเพราะไม่มีปัญหาในการเดินทาง อย่าลืมจะต้องผ่านด่านการตรวจอย่างน้อยสองแห่ง แต่วันหลังผมต้องไป ไอ้อย่างนั้นตามใจคุณสิ คุณรับผิดชอบเอาเองไม่เกี่ยวกับความเป็นความตายของคนไข้ ไม่มีใครว่าคุณหรอก อย่างที่ผมบอกถ้าผมจะต้องตาย คนอื่นจะต้องตาย คนอื่นจะต้องตายเพิ่มหลายเท่า ผมไม่ยอมเป็นกบเขียดให้จับยัดใส่ข้องง่ายๆหรอก หมอก็ไม่ว่าอะไรเป็นสิทธิ์ของคุณก็ป้องกันตนเองนี่ ชีวิตผมตอนนี้นะครับคุณหมอครึ่งผีครึ่งคน ผมจึงไม่กลัวอะไรทั้งนั้น หลังจากเมียผมไปนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน ผมจะไปที่นั่น แต่บอกก่อนนะ ถ้าผลของเอ็กซเรย์จำเป็นต้องผ่าตัด ขอให้เมียผมปลอดภัยก็แล้วกัน พูดพันนี้ใครจะกล้าผ่าตัดเพื่อคนไข้เป็นอะไรที่สุดวิสัยจะทำยังไง หมอต้องรับผิดชอบสิจะให้โรงหมอเป็นโรงฆ่าสัตว์ไม่ได้นะ ผมรับผิดชอบทุกอย่างและอย่างเต็มที่ด้วย แต่ถ้ามีเหตุสุดวิสัย เราจะพูดกันเมื่อเวลานั้นมาถึง เห็นคนเขาลือกันเสือใหม่พูดกันง่ายและเป็นคนดีมาก แต่เจอตัวจริงแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย พูดลวนอย่างนี้เกเรนี่ เสือใหม่หัวเราะเสียงใส แต่พยายามไม่ให้เกิดเสียงดัง หมอก็ไม่ดีเท่าไหร่ปากโป้งไปหน่อย ถ้าไม่คิดว่าเมียต้องพึ่งพาหมออาจจะปากแตกก็ได้ หมอหัวเราะบ้าง แล้วชมเสือใหม่ว่า คุณนี่ตรงไปตรงมาดีแต่คนตรงนี่ตายไปหมดแล้วนะขอเตือน ทั้งคู่หัวเราะขึ้นพร้อมกัน บรรยากาศซีเรียสเคร่งเครียดคลี่คลายไป และกลายเป็นกันเองไปในที่สุด การเดินทางของอีไหมในคืนนั้นจึงไม่มีปัญหาอะไร ผมจะรีบตามไปทันทีเมื่อแน่ใจว่าตัวเองปลอดภัย เสือใหม่บอกเมีย ก่อนจะจากกันในคืนนั้น ฝ่ายไอ้เลือดรู้สึกกลัวอำนาจมืดของเสือใหม่ก็จริง แต่ผู้คนที่แห่ห้อมล้อมหน้าล้อมหลัง และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระจายกันออกควานหาเสือใหม่ ทำให้ไอ้เลือดกล้าโผล่ออกนอกบ้านเสมอ และรู้สึกขุ่นเคืองอุสาเทวีกับคำเพ็ญมาก กรณีอื้อฉาวที่จอมพระ จึงมาเล่นงานหญิงสาวเจ้าของร้านอาหารอยู่เป็นประจำ ตำรวจเขาจะเนรเทศกลับไปเขมรตำแล้วรู้ตัวหรือเปล่า ไอ้เลือดถามเสียงเกลียมและยิ้มอย่างกักขละ หาความสุภาพไม่ได้จนนิดเดียว แล้วแต่จะเนเถอะค่ะ ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ขอให้พ้นหน้าโจรผู้ดีเป็นแล้วกัน อุสาเทวีพูดอย่างเหลือทน ไอ้เลือดทุบโต๊ะผาง ใครโจรผู้ดี ด่าฉันใช่ไหม แล้วแต่จะรับเอาสิ หมู่นี้อวดดีใหญ่แล้วนะ ถอระดงว่าบูชิดหลงรักหรือ ฉันไม่เคยนึก แล้วไม่อยากจะนึกด้วย จะมาข่มเหงน้ำใจกันดีกว่า เสือไม่รู้มันจะไม่สวยเท่าไหร่ อ๋อนี่ประกาศเป็นพวกเดียวกันกับเสือใหม่แล้วหรือ รู้หรือเปล่าเวลานี้ตำรวจเขาประกาศจับตายแล้วไม่จับเป็นอีกต่อไปแล้ว ฉันรักหนามใจเขา เขาจะเป็นโจรหรือเป็นอะไรฉันไม่รู้ รู้แต่ว่าเรารักกันเหมือนญาติ และเขาไม่เคยข่มเหงฉันเลย หญิงสาวพูดอย่างไม่เกรง กล้าพูดอย่างนี้กับบูชิดหรือเปล่าทูลหัว ทูลทางไหนฉันพูดทางนั้นฉันไม่แคร์แล้ว งั้นคงจะได้กลับขแมกลอมเร็วเข้าไปอยู่กับพวกหัวแดงถึงจะรู้สึก อยู่กับพวกหัวดำป่าเถื่อนอีกฉันก็ไม่แคร์ อู่วะ คำไม่แคร์สองแคร์แล้ว บอกกันตรงๆดีกว่า เจ้าหญิงแต่งงานกับผมเสียเถิด ผมจะยกทุกสิ่งทุกอย่างให้ ไม่ต้องมาเป็นแม่ขาขายข้าวแกงอยู่อย่างนี้ด้วย โลกนี้มีแต่ผู้ชายอย่างคุณ ฉันต้องอยู่เป็นโสดจนตลอดชีวิต เก่งถึงอย่างนั้นเชียวนี่ เอาอย่างนี้ไหมไปคุยกันที่บ้านสักหน่อย ไปดูสมบัติจะชอบอะไรบ้างไหมจะยกให้ ไปหลอกเด็กอมมือเถอะคุณเลือด อย่ามาหลอกคนอย่างฉันเลย ไม่ปัญญาอ่อนจนไม่รู้อะไรเป็นอะไรหรอก พูดกันดีๆไม่ได้เห็นจะต้อง ร่างของใครคนหนึ่งผ่านบาปมาจากทางหน้าหลาน แล้วพูดดังๆ ได้ข่าวว่าเสือใหม่เข้ามาอยู่ในเมืองแล้วมาที่นี่หรือเปล่าครับอุสา เป็นเสียงของบูชิต และพูดไม่ออมเสียง ได้ยินกันหมดทั้งหลาน ทำให้ผู้คนผวากันเป็นแถว โดยเฉพาะไอ้เลือด ถึงกับสะดุ้งเฮือก แต่บูชิตไม่สนใจ ถามอุสาเทวีว่า ไอ้ไม่โผล่มาที่นี่หรือเปล่าครับคุณอุสา ไม่เห็นนี่คะ หญิงสาวตอบ แปลก ได้ข่าวว่ามันเข้ามาอยู่ในเมืองสองวันแล้ว สืบไม่ออกว่าอยู่บ้านใคร ใครบอกแก ไอ้เลือดสอด มีคนเห็นผ่านหน้าบ้านแกไปเมื่อค่ำวานนี้ ดูเหมือนหมาจะเห่าไอ้ไม่จึงรีบแจวอ้าวอ้าวย้อนกลับออกไปทางสนามบิน แกอย่ามาขู่ฉันเลยนะบูชิต ฉันยังไม่ได้พูดกับแก ฉันพูดกับคุณอุสาเพราะคิดว่าเสือใหม่จะมาที่นี่บ้าง ทุกทีเคยมา คราวนี้ไม่มาแสดงว่าคงคิดการใหญ่ ไม่ใครก็ใครต้องตาย แกนั่นแหละจะต้องตายเพราะเสือใหม่เจ็บใจที่แกหนีกลับมาได้ มันจะเอาชีวิตแกให้หายแค้น เป็นอย่างนั้นได้ก็ดี นี่ฉันได้ยินมาว่าไอ้ใหม่เข้าเมืองคราวนี้จะต้องเอาชีวิตไอ้เลือด เพราะขูดรีดชาวนาเหลือเกิน เสือใหม่ส่งคนไปคุมเชิงไหมแล้ว ยังดอดไปข่มขู่ชาวบ้านจนได้ มันจึงว่าต้องมาฆ่าให้ถึงในมุ้ง ไอ้บูเช็ด ไอ้เลือดเดือด ลากเสียงตะบาดจนผู้คนผวาเป็นแถว ฉันพูดความจริงนะเลือดนะ ไอ้ไม่มันแขนเรื่องขูดรีดชาวนาแล้วมิหนำ ยังมาข่มขู่คุณอุสาอีก เสือใหม่ถือว่าคุณอุสานะหนีหลอนมาพึ่งเย็น ใครทำให้คุณอุสาเดือดร้อนจะต้องตายประตูเดียว นั่นแกพูดแล้วไม่ใช่เสือใหม่พูดแน่ ไอ้เลือดหัวเราะเยาะเย้ย ก็ตามใจแกสิแต่ว่าอย่างนั้นก็ได้ แต่คืนนี้ระวังตัวไว้หน่อยกันแล้วกันเพราะเสือใหม่บอกว่าจะเผาบ้านแก อยากจะดูแกเดือดร้อนเหมือนคนอื่น ที่แกเผาบ้านเผาเมืองคราวนั้นไหม มึงแม่ มึงเอาหาอะไรมาพูดกูเผาบ้านเผาเมืองใครที่ไหนวะ ไอ้เลือดกระแทกกำปั้นกับฝ่ามือ ฉันไม่รู้ฉันพูดตามเสียงไอ้ใหม่มันว่า แกเห็นว่าไม่ถูกต้องก็ไปพูดกับเสือใหม่เอาเอง ยังไงยังไงมันต้องปรากฏอะไรขึ้นสักอย่าง เพราะมันเข้ามาอยู่ในตัวเมืองแล้ว บูชิดพูดจี้ใจดำเพื่อค้นหาความจริงบางอย่าง ตลอดเวลาที่อยู่ในป่าดงสาทอ เสือใหม่ได้พูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะพูด ไม่ว่าเรื่องไอ้เลือดหรือเรื่องใคร เขารับฟังไหวเฉยๆและคอยสังเกตว่ามีหาที่ไหน ลงกินเมืองอีกบ้าง เขาหลูมาเคยมีอดีตเจ้าเมืองกินคิวรถประจำทาง กระเป๋าตุง ราคาเป็นล้านไม่ใช่เป็นแสน แล้วก็อดีตเจ้าเมืองคนเดียวกันนั้นเอาหมายพยูงหมายต้องห้ามของเมืองสุรินทร์ไปสร้างบ้านโดยไม่มีใครหือ เพราะล้วนแต่ยัดทานมาด้วยกัน ความอัปรีเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะไอ้เลือด มนุษย์เสนียดเมือง พวกประจบสอพอเท่านั้นที่ได้ดี คนที่ทำงานเพื่อประเทศชาติจะตกอยู่ในสภาพของเสือใหม่ เป็นคนละยำในสายตาของนักปกครอง แต่เป็นวีรบุรุษตามสายตาของชาวบ้าน บูชิด จับตาดูคนพวกนี้อยู่เงียบๆเดี๋ยวนี้แกเป็นพวกไอ้ไหมไปแล้วหรือบูชิด ไอ้เลือดถามเสียงเยยๆและหมางเมิน แล้วแต่แกจะคิด แต่ขอบอกว่าอย่าเอาวิธีข่มขู่มาใช้ในร้านนี้ คุณอุสาหนีหลอนมาพึ่งเย็นอย่างเสือใหม่ว่า ใครทำอะไรอาจจะ บูชิดชะงักคำพูด เมื่อลูกน้องของไอ้เลือดควบมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดหน้าหลาน เดี๋ยวพรวดเข้ามากระซิบบอกไอ้เลือดผู้เป็นเจ้านายเสียงกระเซาละล่ำละลัก อ่าไอ้ไอ้เสือใหม่ไปที่บ้านครับเจ้านาย ไอ้เลือดสะดุ้งสุดตัว เจ้าหมอนั่นรายงานต่อเสียงสั่นละลัว มันมากันสามคนเสือใหม่ติดหนวดใส่แว่นแต่ผมจำตาเสือใหม่ได้ ตาดุๆอย่างนั้นไม่มีใคร เสือใหม่แน่ๆ มันเข้าไปอยู่ในบ้านข้าแล้วหรือ ไอเลือดถามเสียงหลง ครับ มันว่านายนัดมันมาจากบ้านสลักใดเรื่องจะซื้อข้าว ไอ้ดวนเลยเปิดประตูให้ พอเข้ามาในบ้านไม่ยอมนั่ง เดินดูนั่นดูนี่ ผมจำได้เป็นเสือใหม่แน่เลยรีบมาบอก จะทำยังไงครับ แจ้งตำรวจไปล้อมจับเสียเลยเป็นยังไง จบตอนที่ห้าสิบเก้าแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ